Ooh, yeah, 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 baby. Mm, mm, no, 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 no.
คือปุ่นไม่รู้ว่าในกล้องเป็นยังไงนะ แต่ของจริงอ่ะคือสวยถูกใจมากๆ รอบนี้คือแบบเป็นน้ำตาลหม่นที่ถูกต้องอ่ะทุกคนไม่ติดส้มแล้วก็ไม่ติดเหลืองเลย คือชอบมากๆนะคะ
Sip. Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay. Breathe in, breathe out. Let me speak now. What happened?
สวัสดีค่ะ วันนี้มานะคะมาทำมินิรีวิวโฟมเปลี่ยนสีผมเกาหลียี่ห้อ Mise En Scene กันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ถูกใจปุ่นมากๆนะ เพราะว่าโกรกผมออกมาแล้วได้สีผมที่สวยถูกใจเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็นี่เป็นผลลัพธ์ที่ได้จากการโกรกวันนี้เลยนะ คือปุ่นไม่รู้ว่าในกล้องเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าของจริงอะถูกใจมากทุกคนมันเป็นน้ำตาลที่แบบถูกต้องอะคือเป็นน้ำตาลหม่นที่แบบไม่ติดเหลืองแล้วก็ไม่ติดส้มเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ ส่วนจะเป็นสีอะไรที่ปุ่นโกรกวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ วันนี้มาแบบเรียวๆเลยนะคะ หน้าไม่แต่งหน้าสดเสื้อผ้าเยินเลยนะ เพราะว่าปุ่นเนี่ยจะมาทำรีวิวนะคะสำหรับโฟมเปลี่ยนสีผมเกาหลีสีใหม่ที่ปุ่นแบบว่ายังไม่เคยลองก็จะมาลองวันนี้นะคะสำหรับชื่อสีวันนี้เนี่ยก็จะชื่อสีว่า Ash Beige นะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือสีหน้ากล่องสวยมากทุกคน แต่ว่าสีข้างกล่องเนี่ยที่เขาบอกว่าโกรกออกมาได้มันจะค่อนข้างเข้มเหมือนกันนะ คือปุ่นรู้สึกว่าตอนนี้หลังจากที่โกรกสีเบอร์ที่แล้วไปนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยปุ่นจะโกรกเป็นตัวนี้ไปนะคะ ก็คือชื่อสีว่ามิวทีนะ ตอนแรกๆออกมาสวยอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ตรงปกตามหน้ากล่องนะ แต่ว่าก็เป็นสีที่สวยเลย แต่ว่าพอสระผมไปมานะคะ สีมันก็เฟดออกเป็นติดส้มแบบนี้เลย ปุ่นรู้สึกว่าไม่ชอบสีโทนนี้นะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาโกรกผมเพิ่มด้วย แล้วก็อย่างโคนออกมาเยอะมากแล้วนะทุกคน ขออภัยนะคะ หัวเยินมากตอนนี้เพราะว่าแบบเดี๋ยวจะโกรกแล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างออกแล้ว เอาเป็นว่าปุ่นทำรีวิวของโฟมเปลี่ยนสีผมเกาหลียี่ห้อนี้มาหลายรุ่นหลายสีแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่ได้มารีวิวแบบละเอียดนะคะ จะมาเป็นแบบมินิรีวิวละกัน ก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูแล้วก็ล้างออกนะ แล้วเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ ว่าออกมาเนี่ยตรงปกไหมรอบนี้จะชอบไหมสำหรับสีนี้นะคะ โดยที่วันนี้จะไม่ได้ลงสีพื้นใดๆนะ ก็คือจะโกรกด้วยตัวนี้เลยนะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยปุ่นลงตัว primer ก่อนแล้วลงตัวสีโฟมตามเนี่ยมันทำให้ผมเสียพอสมควรเนอะจริงๆเขาต้องเว้นระยะในการลง เพราะฉะนั้นวันนี้จะลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง ส่วนอุปกรณ์หรือว่าขั้นตอนการลงนี่ก็เคยทำรีวิวไว้ตอนเก่าๆแล้วก็ไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆแล้วกันเนอะว่าปุ่นผสมสีลงสีประมาณนี้แล้วออกมาเป็นยังไงละกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Ooh, yeah, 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 baby. Mm, mm, no, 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 no. We never said exclusive. I just promised you my time, and I'm giving it to you, babe. So why you being accusive? Your emotions running wild. If you don't calm down, I can't stay.
ทุกคนเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะคะ
Breathe.
ต้องบอกเลยนะคะ ในทุกรีวิวที่รีวิวตัวนี้ปุ่นรู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบเลยก็คือทำไมโฟมเปลี่ยนสีผมอันนี้มันค่อนข้างที่จะเหลวเนาะแล้วพอเราทิ้งระยะไว้แป๊บหนึ่งอ่ะมันไหลเยิ้มเลอะเทอะพอสมควรนะวันนี้ปุ่นก็อาจจะแบบไม่ได้ถ่ายให้ดูมากนะสำหรับขั้นตอนนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเละเทะเลยอ่ะปุ่นก็คงต้องไปทำในห้องน้ำบางส่วนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวโกรกเบื้องต้นให้ดูคร่าวๆก่อนละกันนะ เนื้อโฟมมีสีหม่นๆอยู่นะคะสำหรับตรงนี้ปุ่นว่าสีคล้ายๆตัวรอบที่แล้วที่ทำเลยเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าออกมาประมาณไหนเนาะวันนี้ก็จะลงแบบว่า ให้มันเน้นโคนข้างบนนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าโคนมันออกเยอะแล้ว ขยี้ขยี้ไปเลยนะคะ ข้อดีของโฟมเปลี่ยนสีผมเนี่ยมันก็คือมันไม่ต้องมาทั้งทาทาถูถูอะไรมากเนาะก็คือบีบฟองแล้วก็ขยี้ขยี้ลงหนังศีรษะได้เลยนะ วิธีทำก็แล้วแต่แต่ละคนสะดวกเลยเนาะส่วนปุ่นอะสะดวกแบบนี้นะทุกคน ทุกคนสะดวกแบบไหนก็ลองทำดูแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอลงนะ วันนี้ปุ่นจะลงไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงพอนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปล้างออกนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างออกแล้วกันค่ะ
Ooh, yeah, baby. Mm.
แต่แดมเสร็จแล้วค่ะ อันนี้ไปล้างผมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็เป่าผมให้แห้งปุ่นไม่ได้รีดผมหรืออะไรใด ๆ เลยนะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นนะคะว่าเฮ้ยวันนี้ผมเนี่ยเสียไหมเพราะครั้งที่แล้วที่ปุ่นทำสีมิลทีไปอะผมแห้งเสียมาก อันนั้นเป็นเพราะว่าปุ่นอะลง primer ก่อนแล้วก็ตามด้วยการโกรกสีเลยนะคะ มันก็เลยทำให้แบบผมอ่อนแอแล้วก็ผมแห้งเสียนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปุ่นก็เลยลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าเฮ้ยไม่แห้งเสียเลย แล้วก็แบบนุ่มลื่นดีมากๆ แต่ว่าสังเกตอย่างหนึ่งนะว่ารอบนี้ในกล่องนี้ไม่มีทรีทเมนต์แถมมาให้นะคะ ปุ่นไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะกล่องนี้หรือว่าหลังจากนี้เขาไม่มีแถมมาให้แล้ว อันนี้ทุกคนก็ต้องลองดูแล้วกันเนอะแต่ว่าแนะนำให้ลงทรีทเมนต์ตามต่อนะคะ จะได้ผมที่แบบนุ่มลื่นไม่แห้งเสียแบบนี้เลย ก็เมื่อกี้นะคะปุ่นล้างตัวนี้ออกนะ แล้วก็สระผมด้วยแชมพูม่วงแล้วก็ทรีทเมนต์ม่วงนะคะ เพื่อล็อกสีผมเนี่ยให้มันหม่นแล้วก็อยู่กับเราได้ยาวนานนะ ใครอยากให้สีผมหม่นๆแนะนำให้ใช้แชมพูม่วงกับทรีทเมนต์ม่วงนะคะ ก็สำหรับรอบนี้นะปุ่นไม่รู้ว่าแสงในกล้องเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนอะเพราะว่าตอนที่ปุ่นถ่ายตอนนี้มันเป็นแสงยามเย็นที่มันมีความติดส้มมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าในกล้องทุกคนจะเห็นเป็นติดส้มไหมแต่จะบอกว่า ของจริงสีสวยมาก สวยมากๆค่ะ คือเป็นสีที่แบบถูกใจที่สุดแล้วตั้งแต่โกรกยี่ห้อนี้มานะคะ ก็คือมันมีความเป็นน้ำตาลหม่นที่ถูกต้องเลยทุกคนคือไม่ติดส้มไม่ติดเหลืองเป็นน้ำตาลหม่นๆที่สวยมากๆ แล้วก็ทำให้หน้าดูสว่างด้วยนะคะ ก็ใครที่หาน้ำตาลประมาณนี้นะ แนะนำเลยนะคะว่าสี 10AB สี Ash Beige คือเป็นสีที่แบบปังมากคุณบอกเลยว่าเดี๋ยวมีซ้ำสีนี้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะปุ่นก็มาทำรีวิวให้ดูแล้วนะคะ กับโฟมเปลี่ยนสีผมเกาหลีสีใหม่ที่ปุ่นยังไม่เคยลองโกรกเลยนะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่แบบปังมากทุกคนปุ่นชอบมากจริงๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ที่หาสีที่มีความแบบว่าเป็นน้ำตาลหม่นๆที่สวยๆอะปุ่นว่าสีนี้สวยเลยนะคะ แต่ว่าทุกคนจะโกรกออกมาแล้วได้สีผมใกล้เคียงกับปุ่นไหมเนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับสภาพสีผมเดิมของแต่ละคนแล้วก็สภาพเส้นผมด้วยนะคะ แต่ส่วนตัวปุ่นอะปุ่นถูกใจกับสีนี้มากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ปุ่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญ อย่าลืมติดกระดิ่งให้หน่อยนะคะ จะได้กลับมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ส่วนใครอยากให้ทำรีวิวอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะ เดี๋ยวไว้ปุ่นมาทำให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายจ้า
Ooh, yeah, baby. Mm.